สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับ teacher อันนะคะ ในรายวิชาพละศึกษาค่ะ วันนี้นะคะ teacher อันจะพาเด็กๆไป กระโดดหนีบลูกบอลกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ไปฟังเพลงกับ teacher อันก่อนค่ะเด็กๆ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ฟังเพลงจบแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาวอร์มร่างกาย กับ teacher สามท่าค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปวอร์มร่างกายกับ teacher อันก่อนทำกิจกรรมค่ะเด็กๆ ท่าที่หนึ่งนะคะ เอามือจับเอวค่ะ เราจะหมุนเอวไปข้างซ้าย 5 ครั้งนะคะ พร้อมค่ะ one two three ไปค่ะลูก 1 2 3 4 5 ต่อไปเด็กๆคะหมุนไปข้างขวานะคะ ด้านขวา 5 ครั้งค่ะ พร้อมค่ะ one two three ไป 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ เยี่ยมมาก ต่อไปท่าที่2ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเราจะมา สลับมือและเท้านะคะ สลับกัน 5 ครั้งค่ะเด็กๆ พร้อมนะคะ ไปค่ะนับค่ะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ จับไหล่ค่ะ เราจะหมุนไหล่นะคะไปข้างหน้า5ครั้งนะคะ ไปนับกับ teacher ค่ะลูกไปนะ1 2 3 4 5โอเคค่ะต่อไปนะถอยหลัง5ครั้งนะคะหมุนไปด้านหลังพร้อมค่ะนับค่ะ1 2 3 4 5โอเคค่ะเด็กๆเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆพร้อมจะไปเล่นเกมหนีบบอลหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาฟังกติกากับ teacher ค่ะกติกาก็คือเด็กๆยืนตรงจุดเริ่มต้นนะคะแล้วนำบอลหนีบไว้ตรงขาของตัวเองนะคะเด็กๆคะแล้วกระโดดกางแขนให้เข้าเส้นชัยค่ะเส้นชัยที่มีกรวย2อันแต่อยู่ที่บ้านเด็กๆไม่มีกรวยก็สามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นทำเป็นเส้นชัยและจุดเริ่มต้นนะคะเอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ one two three อันนี้บอลค่ะเด็กๆกางแขนออกนะคะแล้วกระโดดเข้าเส้นชัยค่ะโดยที่ไม่ให้บอลหลุดออกจากขาของตัวเองค่ะไป้าอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเย้ ว้าวเด็กๆคะวันนี้เราได้ทำกิจกรรมกระโดดหนีบบอลไปแล้วนะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะยากไหมเอ่ยเด็กๆสามารถทำกิจกรรมนี้กับคนในครอบครัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆได้นะคะ การเล่นกิจกรรมกระโดดหนีบบอลนะคะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อขาของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะเด็กอย่าลืมนะคะเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ teacher ได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher อันลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย